มาพบกับพี่บ่าวคนชอบวัวเหมือนเดิมนะครับ วันที่ 3 นี้สนามกีฬาชนโคบ้านหยีในจังหวัดพัทลุงครับ คู่เอกพิเศษสุดครับ ระหว่างดุกด้างสิงห์ราชาทายาทผีสิงห์ หรือว่าวันเวย์ครับ วันเวย์ชอบประเภทกวัดเลี้ยวมัดต่อนะครับ ชวนตุบมึงตุบกู พาวัวพาตัวดีครับ ออกมาสวนเขาไปบ้านครับ มัดถึงเนื้อถึงตัวครับ ส่วนเรามาพบกับคู่ชนกันบ้างนะครับ แดงงามทรัพย์ไพศาลหรือว่ารถทัวร์ครับ รถทัวร์ประเภทสไตล์เรื่อยๆ นะครับ ชนไปคิดไปครับ เดินเข้าออกนอกในไม่เล่าๆ ครับ ลักข่มคอชนตุบไปเบิ้ลครับ ลักแหย่ล็อกคอต่อกลางครับ มีหัวจิตหัวใจครับ พาวัวพาตัวดีเป็นมวยครับ มือครบเครื่องทั้งคู่ครับ อย่าลืมนะครับ มาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ทั้งสองฝ่ายครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขอโทษเจ้าของวัวทั้งสองฝ่ายด้วยครับ ใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นกันอย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากดูวัวชนปัดขวาไปหน้าโปรไฟล์ช่องพี่บ่าวคนชอบวัวได้เลยครับ